สวัสดีครับ พบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับ จากเว็บน้องไอทีดอทคอม เอ่อสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการ ใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ โดยตัวนี้จะเป็นการตั้งค่า ในการบันทึกไฟล์นะครับ เพื่อที่ เวลาคนอื่นที่เราจะเปิดไฟล์ของเรานะครับ ให้ ให้ ขึ้นเป็น read only เท่านั้นนะครับ แล้วก็หากต้องการแก้ไขก็ต้องพา เอ่อเป็นการป้อน password ก่อนที่จะทำการแก้ไขได้นะครับ โดยหากเป็นการ มีการแก้ไขไป คนที่ต้องการเซฟก็คือจะเซฟทับไม่ได้นะครับ ก็คือต้องเป็นเซฟเป็นอีกไฟล์หนึ่งไปนะครับ โดยตัวนี้ เหมาะกับการใช้งานในการแชร์ไฟล์ข้อมูลเป็นข้อมูลกลางในบริษัทหรือองค์กรต่างๆนะครับ เพื่อให้เป็น คนอื่นเข้ามาใช้งานอ่านข้อมูลต่างๆได้ โดยวิธีการเซฟนี้นะครับไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ โดยวิธีนี้จะเซฟ ได้ตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด มาแล้วนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใน สองพันสาม ใช้ได้หรือเปล่านะครับ โดยวิธีนี้ที่แน่ๆก็คือ สองพันสิบ สองพันสิบสาม สองพันสิบหก ใช้ได้แน่นอน สองพันเจ็ด ก็น่าจะได้อยู่นะครับ โดยวิธีการมาดูวิธีการเซฟกันนะครับ ก่อนอื่นก็ สร้างไฟล์ Excel ตามที่เราต้องการนะครับ หรือว่าจะเปิดไฟล์ที่เราเซฟอยู่ไว้แล้วขึ้นมาก็ได้นะครับ เพื่อต้องการเซฟเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราป้อนข้อมูลนะครับ เสร็จเรียบร้อย ให้คลิกที่ไฟล์นะครับ แถบด้านบนไฟล์ แถบไฟล์นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่มในหัวข้อ Save As นะครับ จากตัวอย่างนี้แอดมินใช้เวอร์ชัน Office Excel สองพันสิบสาม นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ คลิกที่ Save As แล้วก็เลือกที่ Browse นะครับ เลือก My เลือกเอ่อคอมพิวเตอร์แล้วก็ Browse จากนั้นที่หน้านี้นะครับ เป็นการกำหนดชื่อกำหนดชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ File Name แล้วก็ Save As Type ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น Excel Workbook ก็จะเป็น เอ่อสำหรับ สองพันสิบ สองพันสิบสาม สองพันสิบหก นะครับ ถ้าเกิดจะใช้กับ สองพันเจ็ด ก็ได้เช่นเดียวกัน เสร็จแล้วเราจะเห็นหัวข้อตรงนี้ครับ เห็นเมนู เมนู Tool ตัวอยู่ตรงนี้ครับ คลิกที่ Tool ออกมานะครับ เราจะเห็น General Option นะครับ คลิกที่ General Option แล้วจะมีหน้าต่างขึ้นมา เอ่อ General Option ขึ้นมานะครับ เป็นการ เอ่อกำหนดในส่วนของ File Sharing นะครับ ตรงนี้ครับ หัวข้อ File Sharing จะมี Password สองส่วนก็คือกำหนด Password สำหรับเปิดไฟล์ก็คือ ถ้าจะเปิดไฟล์นี้ดูก็คือต้องใส่ Password ก่อน แล้วก็อีกบรรทัดก็คือ Password สำหรับการแก้ไขหรือว่า modify ไฟล์ Excel ของเรานะครับ ในตรงนี้เราจะมาทำในส่วนของป้องกันการแก้ไขไฟล์นะครับ กำหนด Password ในช่องด้านล่างนะครับ ในส่วนของ Password to modify นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มโอเค แล้วก็ป้อน Password อีกครั้งตามที่เราป้อนไปก่อนหน้านี้ครับ ป้อน Password ซ้ำเพื่อยืนยันนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Save เรียบร้อยครับสำหรับการบันทึกไฟล์ จากนั้นเรามาทำการทดสอบโดยการเปิดไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะครับ ก็เปิดไฟล์ตามที่เราเซฟไว้นะครับ ว่าเราเซฟไว้ที่ไหนก็ไปเปิดที่นั่นนะครับ อันนี้แอดมินเซฟไว้ชื่อ book หนึ่งนะครับ เอ่อทดสอบ เอ่อทดสอบโดยการเปิดขึ้นมา จะเห็นว่ามีหน้าต่าง ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โดยหากต้องการแก้ไขเนี่ยก็คือต้องป้อน password ไป ต้องมี password ก่อน หรือหากไม่มี password ก็ให้คลิก คนที่ต้องการดูอย่างเดียวก็คือคลิกที่ปุ่ม read only นะครับ ก็คือสำหรับอ่านเท่านั้น คลิกที่ปุ่ม read only ก็จะสามารถ ดูไฟล์ข้อมูลได้ แล้วก็แถบด้านบนจะมีวงเล็บคำว่า read only นะครับ แล้วก็สำหรับ หากต้องการ บันทึกไฟล์นะครับ ต้องปิดนะครับ แล้วเปิดใหม่ แล้วก็ใส่ password ของเราไปที่เราตามที่เราตั้งค่าไปเจ้าของที่จะต้องการมาอัปเดตข้อมูลหรือว่า เพิ่มข้อมูลต่างๆในไฟล์ Excel นี้ ใส่ password ไปแล้วก็จะแก้ไขอะไรได้ตามปกตินะครับ แล้วก็เซฟอีกครั้ง แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดไฟล์อีกครั้ง ก็จะยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ยังมี read only ก็จะเป็นข้อมูลที่เพิ่มเติมที่เราเพิ่มเติมขึ้นมา เรียบร้อยครับสำหรับการเซฟไฟล์ให้ขึ้นเป็น read only แล้วก็ต้องมี password ก่อนที่จะต้อง แก้ไขไฟล์ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ